สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Up to Me เจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะมาแบบมีประโยชน์มีสาระกันนิดหนึ่งนะคะ เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ที่แบบมีสาระนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำการตรวจโควิดที่บ้านนะคะ ด้วยตัวเองนะคะ นี่เป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็น Rapid Test นะคะ ซึ่งการตรวจโควิดเนี่ยก็คือจะมีหลายแบบนะคะ เช่นการตรวจแบบ Rapid Test นะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ ซึ่งรวดเร็วแล้วก็รู้ผลได้ภายใน 15-30 นาทีเลยนะคะ แล้วก็อีกแบบจะเป็น RT-PCR นะคะ ซึ่งให้ผลที่แม่นยำกว่า แต่ว่า เวลาเนี่ยก็คือนานนิดนึง แต่ว่าไม่นานมากนะคะทุกคน การตรวจชุดตรวจเนี่ยใครสามารถตรวจได้บ้าง ก็คือสามารถตรวจได้นะคะสำหรับคนที่แบบอยู่ในกลุ่มเสี่ยง หรือว่าสงสัยว่าตัวเองเนี่ยเป็นไข้เป็นไอเจ็บคอเอ้ยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ สำหรับคนที่สงสัยว่าตัวเองเนี่ยติดไหมติดหรือยังเอ๊ะติดหรือยังนะคะ ก็สามารถซื้อสามารถอะไรนะสามารถตรวจได้นะคะ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีการแจกชุดตรวจนะคะ ชุดตรวจนะคะ ซึ่ง จะแจกอยู่ในเป๋าตังนะคะ รายละเอียดจะอยู่ในเป๋าตังแล้วก็จะมีการแจก แบบว่าเหมือนเราลงทะเบียนแล้วก็สามารถไปรับได้ที่ร้านยาใช่ประมาณนั้น แล้วก็จะเป็นร้านยาที่อยู่ในเขตบ้านเรา แล้วก็เขาจะกำหนดมาว่าร้านไหนร้านไหนที่สามารถรับได้นะคะ ก็สามารถไปอ่านรายละเอียดได้ในเป๋าตังนะคะ สิ่งที่ควรรู้ก่อนใช้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้1ชุดสามารถใช้ได้1ครั้งและ1ชุดต่อ1คนนะคะ1ชุดต่อ1คนนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในว่าเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะชุดตรวจที่จะนำมาใช้เนี่ยต้องผ่านอย.ขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นใบ Product Qualified Certificate นะคะ เป็นใบตัวนี้ แล้วก็1ชุดเนี่ยก็คือ1ชุดสามารถใช้ได้1ครั้งและ1คนนะคะ ทั้งหมดก็จะมีประมาณ10ชุดนะคะนี่นะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือควรซื้อจากสถานพยาบาลหรือว่าร้านขายยาที่มีเภสัชกรให้คำแนะนำนะคะ ใช่ค่ะจะดีมากๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก่อนการใช้เนี่ยก็คือจะต้องล้างมือให้สะอาดหรือว่า ใช้ถุงมือในการตรวจนะคะ เพื่อแบบป้องกันการ contaminate นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เปิดข้างในนะคะก็จะเป็น ข้างในจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้างในก็จะประกอบไปด้วยก้าน swab นะคะ เห็นไหม การ swab นะคะ ส่วนที่เราจะ swab เข้าไปในรูจมูกของเรานะคะ ก็จะเป็นส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่เป็นสำลีอะค่ะ เป็นสำลีแล้วก็เราไม่ควรจะใช้มือมาแตะส่วนนี้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปแหย่จมูกนะคะ ถ้าไปแตะหรือว่าไปโดนเนี่ยก็คืออาจแบบ ปนเปื้อนได้นะคะ เพราะว่ามือเราเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดทดสอบนะคะ นี่เป็นชุดทดสอบนะคะ ก็จะมี1 test 1 test ทำได้1ครั้ง แล้วก็สำหรับ1คนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นหลอด อันนี้จะเป็นหลอด แล้วก็จะใส่น้ำยานะคะ ก็ถ้าหากเราไม่เป็นนะคะ เขาจะให้คู่มือมานะคะ นี่เป็นคู่มือเป็นวิธีการทำนะคะ เราจะมาตรวจให้ดูนะคะ ขออนุญาตไปล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะ ตรวจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจนะคะ จะเป็นตลับทดสอบนะคะ เป็นตลับไว้หยดน้ำยาแล้วก็ sample นะคะ แล้วก็จะมีแถบบอกด้วยนะคะว่า C หรือ T นะคะ ถ้าขึ้นแถบเดียวจะบอกว่าปลอดภัยนะคะ ผลลบ แต่ถ้าขึ้น2แถบแสดงว่าผลบวกนะคะ ควรติดต่อโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นก้านนะคะ ก้านนะคะแล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ เปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถดึงออกมาได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะแหย่ไปส่วนที่เป็นสำลีนะคะ คือจะไม่ให้อะไรมาสัมผัสเลยนะคะ เพราะว่าป้องกันการปนเปื้อนนะคะ แล้วก็แหย่เข้าไปในจมูกเลยนะคะ ไม่เคยแหย่ตัวเองเหมือนกัน เคยแหย่แต่เพื่อน เราแหย่บริเวณปลายส่วนนี้นะคะ เข้าไปในจมูกของเรานะคะ ขออนุญาตดูมองไม่เห็น แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไม่พูดแล้ว ตามมา แล้วก็เราจะเอามาใส่ในนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมานำมาหยดนะคะ บนนี้นะคะ ประมาณ 2-3 หยดก็ได้นะคะ จาก นั้นรอเวลานะคะ 15-20 นาทีนะคะ แล้วก็จะรู้ผลทันทีนะคะทุกคนค่ะ ส่วนสิ่งที่เราตรวจเมื่อกี้หรือว่า sample ตัวอย่างต่างๆที่เราตรวจเมื่อกี้นะคะ ก็ควรจะทิ้งให้ดีนะคะ ทิ้งยังไง ควรทิ้งในถุงแล้วก็ ใส่ swab ลงในนี้ใหม่ก็ได้นะคะ เราควรทิ้งให้เรียบร้อย เพราะว่ามันเป็นขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อก็คือมันเป็นตัวอย่างของเรานะที่ทำการตรวจเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นขยะติดเชื้อนะคะ ถึงเวลาแล้วนะคะ นี่นะคะ ผลก็ออกมาแล้วนะคะ เห็นไหม วิธีการอ่านผลนะคะ นี่นะคะ ถ้าขึ้นที่แถบเดียว แถบ C แถบเดียวแสดงว่าเป็นผลลบนะคะ ถ้าขึ้น 2 แถบทั้งแถบ C และ T แสดงว่าเป็นผลบวกนะคะ ทุกคนคะนะคะ ใครใช้ก็สามารถอ่านผลได้ง่ายมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาให้ดูวิธีการตรวจง่ายๆนะคะ ว่าตรวจยังไงบ้างนะคะ การตรวจโควิดด้วยตัวเองเนี่ยทำยากไหมทำได้ง่ายไหมทำยังไงบ้างนะ ก็คือใครที่สนใจอยากจะตรวจด้วยตัวเองก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านยา และก็หาตัวอย่างหาผลิตภัณฑ์ที่มีอย.ขึ้นทะเบียนอย.เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะปลอดภัยใช้ได้นะคะ แล้วก็ หรือว่าถ้าไม่อยากเสียเงินเนี่ยสามารถไปอะไรนะ ลงทะเบียนที่เป๋าตังนะคะ จะมีแจกชุดตรวจนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงไม่แน่ใจนะคะส่วนรับได้ที่ไหนเนี่ยก็คือเขาจะมีสถานที่แจ้งไว้เลยนะคะ ว่าจังหวัดนี้มีที่ไหนบ้าง สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดีๆมีสาระมีประโยชน์ใช่ไหมมีประโยชน์ไหมนะคะคลิปนี้นะคะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดพูดอะไรผิดไปก็สามารถแนะนำตักเตือนได้นะคะ แล้วก็หากชอบกดไลค์ใช่กด love นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปลอดภัยแล้วจ้า จ้า ปลอดภัยแล้วจ้า
You ain't real. You ain't real. Let me see.